พระราชวังเคนซิงตัน พระราชวังเค็นซิงตัน เป็นพระราชวังตั้งอยู่ที่โบโรเคนซิงตันและเชลเซีย ลอนดอน ในสหราชอาณาจักร เป็นวังที่เดิมสร้างสำหรับดยุคแห่งนอตติงแฮม เมื่อคริสตศตวรรษที่ 17 พระราชวังเค็นซิงตันใช้เป็นที่ประทับของราชวงศ์อังกฤษมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 17 ในปัจจุบันเป็นที่ประทับของเจ้าชายวิลเลียม ดยุคแห่งเคมบริดจ์ และแคเธอริน ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ และพระโอรสธิดา เจ้าหญิงซูเซนี และพระสวามี แจ็ค บรูคแบงก์ และพระโอรส เจ้าชายริชาร์ด ดยุคแห่งสกอตแลนด์ และเบอร์จิต ดัชเชสแห่งสกอตแลนด์ เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด ดยุคแห่งเคนต์ และแคเธอริน ดัชเชสแห่งเคนต์ และเจ้าชายและเจ้าหญิงไมเคิลแห่งเคนต์ และเจ้าหญิงไดอาน่า ประทับจนกระทั่งปี ค.ศ. 1997 พระราชวังเดิมชื่อคฤหาสน์นอตติงแฮม สร้างเป็นครั้งแรกสำหรับเอิร์ลแห่งนอตติงแฮมเมื่อคริสตศตวรรษที่ 17 ที่หมู่บ้านเคนซิงตัน พระเจ้าวิลเลียมที่ 3 ทรงซื้อจากผู้สืบตระกูลของเอิร์ลแห่งนอตติงแฮมในปี ค.ศ. 1689 เพราะมีพระประสงค์จะออกมาอยู่นอกใจกลางลอนดอนเพื่อเลี่ยงจากอากาศเสียในตัวเมือง เพราะทรงเป็นโรคหืด เคนซิงตันในขณะนั้นเป็นหมู่บ้านนอกในกรุงลอนดอน แต่เข้าลอนดอนโดยทางเรือได้สะดวกกว่ามาจากทางพระราชวังแฮมป์ตัน จากนั้นก็มีการสร้างถนนจากพระราชวังไปสู่ไฮปาร์คคอร์เนอร์ที่กว้างพอที่จะให้รถม้าหลายคันวิ่งขนานกันได้ ถนนนี้ในปัจจุบันคือรอตเตนโร พระราชวังได้รับการปรับปรุงและขยายเพิ่มเติมโดยเซอร์คริสโตเฟอร์ เรน โดยเพิ่มศาลาทุกมุมตรงตึกกลาง เรนย้ายด้านหน้าของบ้านไปทางทิศตะวันตกและเพิ่มปีกเหนือและใต้ โดยมีทางเข้าใต้ซุ้มที่ประดับด้วยนาฬิกา พระราชวังเค็นซิงตันมักจะเรียกกันว่าบ้านเคนซิงตัน เพราะใช้เป็นที่หลบจากสังคมภายนอกมาเป็นส่วนพระองค์ของพระราชวงศ์ สวนครัวล้อมกำแพงของพระราชวังเป็นที่ปลูกผักและผลไม้ เคนชิงตันเป็นพระราชวังที่โปรดปรานของราชวงศ์อังกฤษอยู่ระยะหนึ่ง ถึงแม้ว่าขณะนั้นพระราชวังเซนต์เจมส์จะเป็นราชสำนักทางการก็ตาม เหตุการณ์สำคัญๆที่เกิดขึ้นที่เคนชิงตันได้แก่การสวรรคตด้วยโรคฝีดาษของพระราชินีนาถแมรี่ที่สองเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ค.ศ. 1694 ในปี ค.ศ. 1702 พระเจ้าวิลเลียมที่ 3 พระสวามีของพระราชินีนาถแมรี่ทรงตกม้าที่พระราชวังแฮมป์ตัน แต่ทรงถูกนำมาที่พระราชวังเคนชิงตันไม่นานก่อนที่จะเสด็จสวรรคต จากนั้นสมเด็จพระราชินีนาถแอนก็ทรงใช้พระราชวังเคนชิงตันเป็นที่ประทับ เซอร์จอห์น แวนบรูออกแบบเรือส้มถวายเมื่อปี ค.ศ. 1704 และเฮนรี่ไวท์ออกแบบสวนแบบบาโรกบนเนื้อที่ประมาณ 121,000 ตารางเมตร พระเจ้าจอร์จที่ 1 ทรงใช้เงินเป็นจำนวนมากในการต่อเติมห้องที่ประทับส่วนพระองค์ในปี ค.ศ. 1718 วิลเลียม เคนทาสีบันไดและเพดาน ในปี ค.ศ. 1722 เคนออกแบบห้องคูโพลาซึ่งเป็นห้องพักรับรอง เพดานสร้างระไม้เพดานแบบคอฟเฟอร์ ห้องนี้เป็นห้องที่เจ้าหญิงวิกตอเรียทำพิธีรับศีลจุ่มหลังจากที่เสด็จพระราชสมภพภายในห้องที่ประทับของดยุคและดัชเชสแห่งเคน ห้องที่ประสูติปัจจุบันเป็นห้องนั่งเล่น กษัตริย์องค์สุดท้ายที่ทรงใช้พระราชวังเคนชิงตันเป็นที่ประทับคือพระเจ้าจอร์จที่สอง หลังจากที่พระเจ้าจอร์จที่สองเสด็จสวรรคตในปี ค.ศ. 1760 พระราชวังเคนชิงตันก็ใช้เป็นที่ประทับของเจ้านายชั้นรอง รวมทั้งเจ้าหญิงวิกตอเรีย ธิดาของดยุคแห่งเคน ผู้ที่ประทับอยู่กับพระมารดาม่าย เมื่อทรงได้รับข่าวว่าทรงได้รับราชสมบัติจากพระเจ้าวิลเลียมที่ 4 พระราชินีแมรี่ พระอัยกีของพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ประสูติที่เคนชิงตันในปี ค.ศ. 1867 ในปี ค.ศ.
1981 อพาร์ตเมนต์หมายเลข 8 และ 9 ถูกรวมกันเพื่อเป็นที่ประทับของคู่บ่าวสาวใหม่ เจ้าฟ้าชายชาร์ลส์และเจ้าหญิงไดอาน่า และเป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการของเจ้าหญิงไดอาน่า หลังจากที่ทรงหย่ากับเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์จนกระทั่งสิ้นพระชนม์ ในปัจจุบันอพาร์ตเมนต์หมายเลข 1A ที่เคยเป็นของเจ้าหญิงมาร์กาเร็ตเปิดแสดงให้สาธารณชนได้รับชม